สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน วันนี้หลังเกมเปิดจะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันบ้าง มีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมในคลิปนี้ครับ แพ็คแรกที่จะมาครับ Iconic Moment ของยูเวนตุสครับ น่าจะเป็นเดลเปโลครับที่มา ตัวต่อมาก็น่าจะเป็นเนตเวดครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเปโลครับ ไม่ใช่โค้ชนะ เป็นนักเตะนะครับคนนี้ <laughs> มาดูแพ็คต่อมาครับ Player of the Week ที่จะมาก็มีเอเดนฮาซาครับ แฟรงเก้เดยองครับ อาราบา มีตัวเด็ดๆเยอะครับ จัวฟิลิปครับ นี่ฮะ เป็นนักเตะที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยครับหลายคนเลย หากใครอยากเปิดตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ต่อมาเป็น Fan Choice ครับของอิตาลี แน่นอนครับนำทัพมาโดยโรนัลโด คูลิบาลี ลูกากู เอมโมเบเล่ โกดินครับ อีกมากมายครับ สปาร์ต้า โอ้โห แพ็คนี้น่าเปิดมากๆเลยครับ น่าเปิดสุดๆครับแพ็คนี้ ใครมีของก็อย่าลืมเก็บไว้มาเปิดแพ็คนี้กันเยอะๆครับ นี่ครับ อิบราฮิโมวิชครับ เพิ่งมีเรื่องกับลูกากูไปนะ เอาไปยืนหน้าคู่กันน่าจะเหมาะนะ เคยอยู่แมนยูด้วยกันครับ อย่าเพิ่งตีกันนะ โอ้โห ก็อดซิลล่าจะตีกับของซะแล้ว อย่าเพิ่งครับ รอไปดูในหนังดีกว่าครับ โอเคครับ แพ็คนี้ก็มีตัวน่าสนใจอย่างเยอะเลยครับ เพื่อนๆสนใจนักเตะคนไหนครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นแพ็คที่จะมาวันจันทร์นะครับ Club Selection เริ่มที่ลิเวอร์พูลครับ มีซาร่า มาเน่ อเลซอน แฮนเดอร์สัน เป็นนักเตะที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลครับ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าลืมเข้ามาเปิดแพ็คนี้กันด้วยนะครับ ต่อมาครับ แพ็คที่จะมาคู่กับลิเวอร์พูลครับ แมนซิตี้ครับ เควินเดอบรอย เอเดสัน มาเลสครับ และนี่ฮะ กาเบรียลเชซุสครับ ผมอยากได้ครับ ยังไม่เคยได้เลยนะฮะ แน่นอนครับ หลังเกมเปิดผมจะมาเปิดแพ็คให้ดูกันนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ